โอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของข้างในครับผม ก็ ข้างในก็ของโกฮังเนี่ย อันนี้เป็นสติกเกอร์แมวทองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างใน รูปหน้ากล่องก็สวยเลยทีเดียวครับผม บันไดก็จะเป็นสีฟ้าละ เป็นรุ่นใหม่ละ อันนี้ดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังให้ดูกันชัดๆครับ ก็จะเป็น เป็นรูปใน ในแบบต่างๆ ก็คือ อันนี้เป็น เป็นตอน action ตอนโกรธครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะข้างในให้ดูเลยครับ อ่า ในส่วนของข้างในนะครับผม ก็ในส่วนของข้างในก็จะมี part มือมาให้ ก็จะมี part หน้ามาให้สี่หน้า แล้วก็ part มือมาให้ ประมาณเก้าอันครับผม แล้วก็ มีตัวดราก้อนเรดาร์ แล้วก็มีลูกดราก้อนบอลหนึ่งดาวครับ เป็นลูกดราก้อนบอลของดาวนาแม็กขนาดไซส์ใหญ่ มาดูข้างในตัวครับผม ครับ อ่า ข้อต่อดีครับผม ข้อต่อแน่นเลย ก็ถือว่าทำ ทำออกมาได้สวยนะครับ ดูจาก รูปหน้านี้ แล้วก็ผมนี่ อันนี้เป็นผมเวอร์ชันของ อ่า ตอนอยู่ดาวนาแม็ก แล้วก็สีทำออกมาได้เหมือน เหมือน เหมือนอนิเมะมากกว่า เหมือนอนิเมะเลย นี่ครับ ข้อต่อ ข้อตัวก็ขยับได้ครับ แขนขยับได้ แล้วก็ขา โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนหน้า อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวให้ดูหน้าครับผม อันนี้น่าจะเป็นตอนที่สู้กับชาวไซย่าครับ อันนี้เป็นหน้าโกรธ แล้วก็จะมีหน้าที่แบบโกรธจัดอีกอันหนึ่ง อ่า อันนี้น่าจะเป็นหน้าตอนไป ไปช่วยเดนเด้ แล้วก็เป็นหน้าตอนที่ อ่า พิกโกโลมาช่วยชีวิตตอนที่โดน โดนนับปะเล่นงานครับผม เปลี่ยนหน้าให้ดูครับ นี่ครับ ผมว่าสวยเลยนะ ตอน ตอน ผมชอบหน้านี้นะ สำหรับผม ผมชอบหน้าที่ ตอนสู้กับชาวไซย่า ทำดีอ่ะ ผมว่าโกฮังนี่สวยเลย ใครที่ต้องการเก็บนี้ผมว่าไม่ ไม่น่าพลาดเลยโกฮัง สวย ต้องบอกว่าสวย ข้อต่ออะไรแน่นครับ คราวนี้มาดูใน part มือ part มือก็จะมี อ่า เนี่ยครับ มีตอน แบมือแล้วก็มี มีมือที่สำหรับเอาไว้ถือโดดราก้อนเรดาร์ดูดราก้อนเรดาร์ จิ๋วหน่อย เห็นไหม นี่ครับ ดูดราก้อนเรดาร์ แล้วก็จะเป็นดราก้อนบอลหนึ่งดาว ดราก้อนบอลหนึ่งดาว สวย คุ้มครับตัวนี้ ต้องมีครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปจัดฟิกจัด ท่าทางให้ดูนะครับผม
光る雲突き抜け Fly away 体中に広がるパノラマ顔を蹴られた地球が起こって火山を爆発。